ตรงนะคือตอนนี้ผมก็เป็นช่วงที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่อยากให้ ตัว
กันจอมพลังย้อนถามณวัฒน์ใครแขวนใครกันแน่ ไม่อยากยุ่งขอต่างคนต่างอยู่ เผยตอนนี้ขอพิสูจน์ตัวเองก่อน ยังไม่อยากไปชายแดนแล้ว ต้องให้ใครมาแปดเปื้อนด้วย เพราะตอนนี้กระแสมาทุกทิศทาง ถ้าใครมีหลักฐานอะไรก็เอาออกมาเลย อย่าเอาแต่พูด ไปฟังเสียงของคุณกันจอมพลังกันค่ะ
ผมเห็นในเพจของเขาเนอะเขาก็มีการ ลงสลิปไปแล้วนะว่าเขามีการ โอนเงินกลับไปที่บริษัท มิสแกรนด์ไหม แล้วก็ตามที่คุณณวัฒน์เขาขอนะครับก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงรู้ได้แหละนะคงรู้ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยคุยอะไรกับเขานะครับแล้วก็
เขาพูดของบอกว่าจะไม่ขอร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยเราอึ้งไหมตอนที่เราได้ยินเขาพูดอะไรแบบนี้มา
ครับก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน ตกใจที่ว่าได้ถามผมสักคำไหมว่าผมอยากทำงานกับพี่ณวัฒน์หรือเปล่า ครับ
แต่ว่านอกจากบอลนวัฒน์แล้วยังมีเต้มงคลกิจด้วยที่เขาจะขอ
ครับ ถ้าของพี่ณวัฒน์เนี่ยเขายังทำให้ได้ผมกับของคุณเต้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
คือตอนนี้พี่กันถ้าใครขอคืนคือจะคืนตามมูลนิธิส่งไม่ได้ตามคุณของการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าคืองี้ผมไม่ได้โอนเงินคืนส่วนตัวของคุณณวัฒน์นะผมโอนเข้าไปให้มูลนิธิส่วนหนึ่งตอนแรกผมโอนให้คุณณวัฒน์เสร็จใช่ไหมฮะคุณณวัฒน์บอกไม่เอาเราก็เลยบอกเอาอย่างนี้เราโอนให้มูลนิธิก็เหมือนเราช่วยเลยแล้วมูลนิธิก็ไปดำเนินการให้ถูกต้องไปประชุมอะไรของเขาอะแล้วก็ ออกมติคืนไป
เหมือนพี่ณวัฒน์บอกว่าคุณกันเอาพี่ณวัฒน์ไปแขวนอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไปแขวนเขายังไงลง คนดูเพจเขาหรือดูเพจผมใครแขวนใครเนี่ย ใครแขวนใคร ผมเนี่ยไม่พยายามที่จะแบบไม่อยากไปยุ่งด้วยเลยเอาตรงก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนไปทำมาหากินเถอะนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ผมก็มาขายของแล้ว นะผมก็ไม่ได้รู้จะไปมีปัญหากับเขาทำไมนะครับทุกคนดูเอาเองว่าใครไปไอ้นี่ใคร
ยังมีคนอื่นไหมคะที่แบบทักมาขอแบบเงินคืน
อันนี้ต้องถามมูลนิธิแล้วเพราะว่าตัวผมอ่ะ inbox ก็ไม่ได้ดูเองอย่างที่บอกว่าอย่างของทหารที่เขาทักอะไรมาผมก็ไม่ได้ดูเองผมก็ไม่รู้หรอกครับ
ที่การกับประเด็นที่มันมีคนโอนเงินเข้าบัญชี บริษัทเขาอะไรอย่างเงี้ย หลายคนเลยมีใครติดต่อมาหาพี่กันบ้างไหมนะแบบว่าเฮ้ยมาแบบขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้คือคนที่ติดต่อมาผมยังไม่ได้ดูใน inbox เองนะครับก็ถ้าใครอยากช่วยอะไรถ้าผมมีแรงมีกำลังทำได้ก็ยินดีนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนได้รางวัลในการช่วยเหลือแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากจะถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ก็ทักมาเลยครับในหลายเรื่องถ้าใคร ทักมาแล้วผมช่วยได้ผมยินดี
ในส่วนของงานชายแดนเนี้ยกับใจเราคืออยากกลับไปช่วยให้เร็วที่สุดเลยในส่วนของทางชายแดน
ครับ ในส่วนของชายแดนเนี่ยตอนนี้ในส่วนผมพูดตรงนะคือตอนนี้ผมก็เป็นช่วงที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่อยากให้ ตัวผมตอนนี้ต้องพาไปแปดเปื้อนของคนอื่น นะครับก็เดี๋ยวผมพิสูจน์ตัวเองได้ผมก็พร้อมที่จะกลับไปแล้วผมมั่นใจว่าผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับ
ยังมีอะไร กังวลใจนะคะเรื่องที่แบบเกิดกระแสอยู่ตอนเนี้ย
คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะคือวันนี้ทุกคนดูก็น่าจะพอรู้แล้วเหมือนมาจากทุกทิศทุกทางแต่เวลาคนที่ออกมาพูดออกมาตั้งคำถามเนี่ยทุกคนลองตั้งคำถามกลับไม่มีใครมีหลักฐานหรือว่าไม่มีใครเปิดอะไรเลยนะมีแต่คำพูดวันนี้มีคำถามมา100 อย่างโดยที่ผมจะไม่ต้องทำอะไรละ ต้องไปนั่งตอบผมถามว่าวันนี้ ถ้ามั่นใจเลยนะคุณเปิดมาเลย นะครับวันนี้กลายเป็นว่าสังคมมันกลายเป็นว่าถ้าคุณไม่ตอบ คุณไม่เอาของที่เขาอยากเห็นออกมาแปลว่าคุณไม่บริสุทธิ์อ้าวมันกลายเป็นอย่างนั้นไปคนกล่าวหาคุณต้องเอาของออกมาดิอย่างวันนี้ผมบอกว่า กรรมการประธาน ไม่มีใครได้รับเงินเดือนเลยแล้วตรวจสอบก็ไม่มีใครได้รับเงินเดือนด้วยอ่ะแล้ววันนี้ใครแก้ที่บอกว่าได้เงินเดือน บอกว่าถอนเงินสดออก อย่างเงี้ยไปตรวจ statement แล้วไม่มีการกดเงินสดออกเลยอ่ะเอาอย่างเงี้ยใครแก้ให้ก็ไม่มีอ่ะ เห็นป่ะมันเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าออกคำถามมาคำถามแต่ถ้า คนมันต้องกลับกันว่าคนที่จะกล่าวหาคุณต้องเอาหลักฐานออกมาแล้ว วันนี้กลายเป็นพูดโอ้โหไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวฟอกเงินมั่งเป็นเงินสีเทามั่งเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง ไม่มีใคร แสดงความรับผิดชอบกับคำพูดเลย วันนี้ถ้าแล้วบางคนก็พร้อมจะเชื่อผมถามว่าถ้าต่อไปบอกว่าผมจะไปยึดครองโลกนี้ต้องเชื่อไหม มันไปเรื่อยแล้ว
แต่พี่กันก็พร้อมที่จะแบบว่า ตรวจสอบถ้าเป็น
ยินดีอย่างตอนนี้ถ้าผมไม่ชัวร์อย่างกระทรวงมหาดไทยอ่ะ เราก็ให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตรวจสอบถูกไหมครับเขาดูแลหลักในเรื่องส่วนของมูลนิธินะมีคนไปให้ตรวจสอบในเรื่องของอะไรอ่ะปปงป่ะ ก็ยินดีแล้วก็เข้ากระบวนการหมดอ่ะ วันนี้ ผมถามว่า เราถ้าเราไม่อิงตามระบบไม่อิงตามกระบวนการแล้วเราต้องอิงใครอ่ะ ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยว
ได้